สอนเอ๋ยใครใช่มาปักอุ้ยว่าสอนรักฉันนักเสียบใจคำสอนมันแสบ จนฝันจนไฟ รักเอ๋ยมันร้อนมันรุ่มสุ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 มรุมฉันให้งงเกรงรักจะยุย พอฉันเพลินลง แสนกลัวใจรัวรื่นปองครวญหามาครอบครองคอยจองไม่จาง รักมันชวนฝันไม่วางยามสอนเสียบพลางครวญครางดังละเมอ สอนรักคงร้างดังวันรถรักนั้นนั้นพลันหายไม่เจอมันพลานดวงจิต แรงรักชอบเพลอ แสนกลัวใจรัวรื่นปองครวญหามาครอบครองคอยจองไม่จาง รักมันชวนฝันไม่วางยามสอนเสียบพลางครวญครางดังละเมอ สอนรักคงร้างดังวันรถรักนั้นนั้นพลันหายไม่เจอมันพลานดวงจิต คิดคิดเพ้อเพ้อ แรงรักชอบเพลอ
โอ้ยนี่อีฟร้องเสียงมากเพราะมากเลยคุณหนูเอาเทคนิควิธีการร้องเพลงสุนทราภรณ์ที่หนูไม่ได้คุ้นชินเนี่ยมาจากที่ไหน
เก่ง เก่งมาก
คุณแม่เนี่ยจะ มีความรักในเพลงสุนทราภรณ์มาก
อือฮึ
นะคะตั้งแต่คุณยายเนี่ยคุณยายเนี่ยจะชอบมากเลย
ใช่คุณยายชอบมากคุณยายเป็นคนพามา
ค่ะคุณยายชอบมาก
อือฮึ
สมัครค่ะ
ค่ะ คุณยายอีฟเนี่ยแบบชอบมากแล้วก็จะเปิดฟังตลอดคุณแม่
มันก็มันก็ซึมนะ
ใช่ค่ะคุณแม่คุณแม่ก็จะเป็น
มันซึม
generation ตามคุณยายมาส่วนเราเนี่ยก็จะเป็น generation ที่ตามคุณแม่มาอีกที
ตามคุณแม่มาอีกทีหนึ่งส่วนของน้องบอย
ค่ะ
ครับผม
มักจะผูกหลังๆเราจะเห็นน้องบอยนี่ผูกขาดกับบทเพลงของสุนทราภรณ์ซะเยอะ
อืม อืมใช่
ใช่ครับตั้งแต่ออกจากบ้าน
เออเออ
เอ เอฟ มาก็จะมีงานอะไรที่เกี่ยวกับสุนทราภรณ์ค่อนข้างเยอะครับ
รู้สึกว่าเราต้องเพิ่มเทคนิคหรือหรือทำอะไรเพิ่มเติมไหมถึงแม้ว่าเราจะเล่นบ่อยๆก็ตาม
เอ่อ คือจริงๆแล้วเป็นภาระที่ใหญ่ใหญ่หลวงเหมือนกันนะครับกับการที่จะต้องมาเล่นละครเวทีเอ่อแล้วก็เป็นเพลงสุนทราภรณ์ด้วยซึ่งจริงๆแล้วเป็นภาษาที่สวยงามอย่างที่น้องๆพูดไปแล้วก็ค่อนข้างยากมากครับ
ค่ะ
ผมไปเจอเพลง
อ้อมกอดพี่
อ้อมกอดพี่
โอ้ซึ่งยาก
เจ้าไม่มี
เราไม่มีสาย
มากอืม
สาร เพลงอะไรพวกนี้ผม พระเจ้า มันยากขนาดนี้ถอนตัวทันไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโหยากมากครับ
คิดอย่างนี้เลยเหรอคิดอย่างนี้เลยเหรอ
คือแบบมันยากจริงๆแล้วมันกดดันตัวเองไงครับ
ร้องเจ้าไม่มีสารให้ฟังซะหน่อย
ประเวทเขตแดนซอกซอนเที่ยวแร่สัญจรหาดวงสมรนงคราน จากจรที่กิน ถิ่นฐาน เจ้าไม่มีสารขอทานเขากินสิ้นคน
โอ้โห
ครับ
กระนำกระนำซื้อตั๋วกระนำ
มาเข้ามาดูเข้ามาดู
เราจะคุ้นจ้าจ๋าในเรื่องของการแสดง
แสดงมากกว่าค่ะ
หนูมีเทคนิคยังไงอย่างอย่างอีฟเนี่ยเขายังอยู่ใกล้
ใกล้ค่ะ
ยังอยู่ใกล้แล้วก็ซึมซับมาตลอด
จ้าจ๋านี่ถือว่าอยู่ไกลมากมากมากเลยค่ะเพราะว่าเพลงเพลงนี้แทบจะไม่เคยได้ฟังมาก่อนนะคะแต่ทีนี้พอพี่ๆก็เอาเพลงให้จ๋าฟังแบบต้นฉบับเลยค่ะก็อาศัยจากบอยอาศัยจากครูอ้วน
ค่ะ อือฮึ
พี่อีฟหรือว่าหลายๆคนที่ที่ร้องให้ให้ให้จ้าจ๋าฟังโดยเฉพาะ
เพลงไหนที่จ้าจ๋ายกตัวอย่างร้องให้เราฟังตอนนี้ได้
เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่จ๋ายากยากที่สุดนะคะในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะเดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะคะค่ะ
โอเคโอเค
ข้าแต่ คงคา จุลา ตรีคูณดวงใจ ข้า ดู หนักเอ่ย
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
โอ้เก่งจริงๆ
ต้องบอกว่าทุกคนอินอินกับการแสดงครั้งนี้อินกับเนื้อเพลงที่มีคุณค่าเราเห็นน้องๆที่เป็นคลื่นลูกใหม่อะไรที่ทำให้คุณอู๊ดคิดที่จะปั้น คลื่นลูกใหม่ของสุนทราภรณ์
จริงๆแล้วต้องบอกว่ามาจากพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยเคยได้เข้าเฝ้าที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานแล้วก็ทรงมีรับสั่งถามว่า นักร้องสุนทราภรณ์เนี่ยเริ่มจะมีอายุแล้วนะคิดหาทางไว้แล้วหรือยังว่าจะทำอะไรต่อไปค่ะก็เลยกราบทูลว่า กำลังพยายามจะฝึกคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเป็นโครงการคลื่นลูกใหม่ของสุนทราภรณ์แล้วท่านก็รับสั่งว่า เด็กสมัยใหม่พูดภาษาไทยยังไม่ชัดเลยจะร้องเพลงสุนทราภรณ์ได้อย่างไร
ค่ะ
นะคะตรงนี้ทำให้เรากลับมาคิดว่าเออตรงนี้เป็นเป็นความจริงอย่างมากเลยว่าถ้าเราจะฝึกนักร้องเนี่ยเราคงไม่ใช่ฝึกแค่ที่จะมาให้เป็นนักร้องแล้วเราจะต้องฝึกภาษาไทยควบคู่ไปด้วยค่ะแล้วก็เป็นความหวังสำหรับภาษาไทยของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าก็จะไม่สูญสลายแล้วก็ก็จะต้องมีคนรุ่นใหม่รุ่นหนึ่งอ่ะซึ่งอย่างน้อยก็จะต้องเข้าใจภาษาไทย
สืบทอดสืบทอด
แล้วก็พูดภาษาไทยได้ชัดเจน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าสำหรับละครเวทีกว่าจะรักกันได้สุนทราภรณ์ The Musical ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ สำหรับคนไทยนะคะถ้าอย่างนั้นพูดทั้งผู้จัดเองผู้แสดงเองด้วยอยากให้คนดูได้อะไร
จุดเด่นก็คือเป็นละครซ้อนละครคือเป็นละครที่จะรองรับได้ทั้งคนรุ่นใหม่แบบรุ่นใหม่เลยจ๋า
ใหม่กิ๊กเลย
ต้องไม่กิ๊กอย่างนี้ต้อง
เลยค่ะ ค่ะ
ชิมิ
อย่างนี้
ใหม่กิ๊ก
ชิมิอะไรแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็คนรุ่นเก่านะคะเพราะว่าเราได้ทำเป็นละครสมัยใหม่
ค่ะ
ขึ้นมาก่อนแล้วตอนหลังเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นละครช่วงที่เป็นจุฬาตรีคูณเพราะฉะนั้นสามารถจะรองรับได้ทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็คนรุ่นเก่าแล้วก็อย่างนักแสดงก็เหมือนกันเนี่ยเราก็มีนักแสดงที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถสูงตั้งแต่คุณสุประวัติครูอ้วนเนี่ยเรื่อยมาเรื่อยๆ
อือฮึ ค่ะ
จนกระทั่งมาถึงรุ่นอ้อๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รุ่นนี้ ค่ะ
แล้วรวมไปถึงคลื่นลูกใหม่สุนทราภรณ์เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะจะเป็นกิจกรรมของครอบครัว
ในฐานะของผู้สืบทอด จะรู้สึกยังไงถ้าเพลงนี้เลือนหายไป
คือถ้าจะใช้คำแค่ว่าเสียดายก็น่าจะน้อยไปนะคะเพราะว่า เมื่อตอนที่ ตัวคุณพ่อแล้วก็เพื่อน ที่ร่วมสร้างผลงานเพลงเหล่านี้พร้อมๆกับคุณพ่อเนี่ยนะคะก่อนที่ท่านจะมีอายุมากจนกระทั่งท่านไม่สามารถจะเล่นหรือขับร้อง ได้แล้วเนี่ยท่านเคยฝากไว้ว่าท่านบอกว่าคุณอืดตอนนี้คุณอืดอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ต่อไปเนี่ยขอให้จำคำพูดของพวกผมไว้ให้ดีเพลงอย่างที่พวกผมสร้างสรรค์ขึ้นมานี้บทเพลงภาษา สุนทราภรณ์นี้ ต่อไปจะไม่มีใครสร้างเพลงลักษณะนี้อีกแล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของคุณอุ๊ดที่จะต้องรักษาแล้วก็พยายามที่จะให้อยู่ให้ได้ต่อไปเพราะว่าหมดเพลงของพวกผมหมดเพลงสุนทราภรณ์นี้แล้วจะไม่มีเพลงไทยสากลในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกแล้วบนพื้นแผ่นดินนี้แต่ว่าส่วนหนึ่งของจิตใจเนี่ยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าตรงนี้เป็นหน้าที่หลักของเรา
ค่ะ
ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะทำแล้วเนี่ยเราต้องพยายามทำออกมาเนี่ยให้ดีที่สุดและต้องพยายามปลุกกระแสของคนรุ่นใหม่นะคะว่าให้คำนึงถึงคุณค่าของบทเพลงเก่านะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็นวัฒนธรรมของไทยเรามาแต่ในอดีตกาลค่ะ
เชื่อเถอะค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าอะไรที่มันเป็นตัวตนของเราอะไรที่มันเป็นรากเหง้าของเราอย่าหนีตัวเองค่ะไม่มีทางหนีพ้นแต่เมื่อไหร่ที่เราจะเก็บรักษาตัวตนและรากเหง้าของเราให้อยู่ให้นานที่สุดได้สิ่งนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรามากกว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านค่ะคุณอติพรสุนทรสนานเสนวงศ์ค่ะและน้องๆทั้งสามท่านค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะรายการสุริ